ทุกคนดูเรามาเจอป่าผักโขม ผักโขมฝรั่งเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อหลายคัก บางคนก็ชอบกินเนาะบางคนก็บ่ชอบกิน แต่ว่าเฮาก็ชอบคือกันจ้ะ มันแซ่บเด้พี่น้อง มันคือกันแล้วกับผักโขมบ้านเฮา ต้นเขาย่างอวบเลย กำลังงามเลยจ้ะ เด็ดให้ดู สวยไปตรงนู้นแมนเบิดเลย ใช่หมดเลยจ้ะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ นี่เขาก็จะออกดอกแล้วพี่น้อง ถ้าเด็ดต้นเข้าไปเขาก็จะได้แตกเนาะจ้ะ อวบมากแล้วก็ อู้สะอ่อนแม่เออเด็ดไปก่อน <laughs> มันจะได้แตก แตกกิ่งจ้ะ แตกกิ่งออกมา อู้ตรงนี้ดูทุกคน มันสวยจริงๆเลย แล้วมันก็อยู่ในป่าด้วยนะ มันไม่ได้อยู่ติดทาง เราจะให้ดู นี่ที่เราเก็บมาแล้ว ดอกเขากำลังแตกออก นี่ก็จะเป็นดอกค่ะ บางคนอาจยังไม่รู้เนาะ นี่มันจะเกิดกับกองดินที่เขาอัน คล้ายๆว่ากองดินที่เขาเอามาอัน เกตหรือว่ามาถมนะทุกคน ผักโขมเขาจะเกิด เบิ่งตรงนี้ ตรงนี้บ่งามเด้อ <laughs> ตรงนี้ไม่สวย เขาก็จะออกดอกละ ถ้าต้นไหนไม่สวยเราเขาจะสูงแล้วเขาก็จะเป็นดอกเลยจ้ะ อืมดูต้นไอ้นี่ ต้นนี้อย่างนี้ อุ้ย แมลงเต็มเลยทุกคน เหมือนเหมือนแมงมันเลย <laughs> แมงอีหยังกับบ้านเฮาน่ะ ที่เฮาเก็บทอดกินน่ะ เนี่ยดู นี่จะให้ดูต้นเล็กๆเขาที่เขาเกิดมาแล้วมันบ่สมบูรณ์เนาะแม่นเบิดเด้จ้ะเนี่ย ต้นผักโขมจ้ะ ใช่หมดเลย <laughs> เพราะว่าเขาขึ้นมามันบ่สมบูรณ์เขาก็เลยขึ้นได้แค่นี้จ้ะ อืม ธรรมชาตินู้นกุหลาบก็มี โอเค